สวัสดีครับ เจเจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอลอรมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ <laughs> โอ้ จะมาถ่ายรถเกี่ยวคันใหม่นะเนี่ย ยังไม่ถึงไหนเลยติดซะแล้ว <laughs> โอ้ ฝนตกหนักครับเอาเอา เอารถนี้ขึ้นก่อนเด้ออย่าเพิ่งเอารถนี้ลง พวกแบบไหนเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรครับแข็งอยู่แข็งอยู่ โอ้ยุบ ยุบไปหมดเลยครับ ยุบ ยุบทั้งหน้าทั้งหลังเลย โอ้ โอ้เราจะมาดู เราจะมาดูไทยเจริญซะหน่อยนายช็อตเด็ดเฉยเลย โอ้ยุบแบบไหนเนี่ย โอ้ ยุบคัก เขาจะดันท้ายบ่หรือยังไง โอ้ดันท้ายครับ เราจะดันท้ายนะพี่น้อง เอาสี่เจ็ดครับ โอ้ รถเกี่ยวคันใหม่นะพี่น้อง แกะมือสอง มือสองหรือมือสามน่าจะมือสองเลยเนาะ เอาไปไม่ไป เดี๋ยวฝั่งไหนดีเอาข้างหน้าดีกว่าเนาะจะได้เห็น <laughs> เอาเนาะเอาเข้ามาโบกด้วยข้างหน้าด้วยก็จะได้รู้ครับ สักครู่สักครู่ โอ้ เอาไหวไม่ไหว โอ้ ผมว่าไม่น่าไหวนะพี่น้อง มันต้องมีอีกคันหนึ่งมาดึงครับข้างหน้าอีกหรือเปล่า
แม่นครับมันต้องสองคัน
ครับ
บ่ไหวแล้วดิ้นไม่ด้วย
เขาว่าเพิ่งจะถมดิน
เมื่อวานนี้
เมื่อวานครับพี่
ครับ
เพิ่งจะถมดินเมื่อวาน โอ้โห
เราเมื่อวานมันขาดหลายหมดจำมีละจำหัวเก่าเลย
แต่ถ้าไปนั้นก็เลี้ยวไม่ได้เนาะหลุม
ครับ
หลุมอีก
ทางมันแคบเนี่ย
ฝั่ง ฝั่งนู้นจะมีคอนกรีตมานะพี่น้องแต่มันจะมีหลุมตรงนั้นครับรอยน้ำไหล ผมว่ามันจะเลี้ยวอันตรายอยู่ตรงนั้น แคบเลยครับ เดี๋ยวหลบทางก่อน ทีมงานโชควิวัฒน์ครับอำเภอจอมพระ รับจ้างขนรถเกี่ยว
พ่อต้องเกี่ยวลงแล้วต้องเกี่ยวลง
เอารถเกี่ยวลง
เออมันอันตรายมันเอียงมันจะคว่ำ
ครับเอ้าเดี๋ยวพี่จะเอารถเกี่ยวลงก่อนนะครับอันตรายครับ โอ้ ไทยเจริญการช่าง
อุปสรรคตั้งแต่มาเลย
ถ้ารถเล็กมันมันไม่น่าไหวครับ ถ้าเป็นรถใหญ่ก็จะดึงหน้าเลย โอ้ เอา มาแล้วลงเลยครับยังไม่ถึงบ้านลงก่อนเลย <laughs> เดินไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแค่ทะเลเดินไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่แล้วเอากลับบ้านครับ อ๋อ โอเค รถไหนนี่ ซุปเปอร์ป่ะซุปเปอร์จัมโบ้ป่ะใช่ไหม เป็นรุ่นเก่าครับเต็มยังไม่ทราบว่าปีไหนนี่ นี่น่าจะ แต่ ยังเป็นท่อพาดอยู่ครับ รุ่นเก่าเลยเนาะ เดี๋ยวดูเขาเอาลงครับพี่น้อง ต้องตั้งท่านะ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกครับสามแยกหนองน้ำ น่าจะเป็นบ้านหนองกรุงครับทางเข้าไปตะตึงตะไหงนะพี่น้อง ทางเข้าไปบ้านตะตึงตะไหงครับ ตำบลกาเกาะแต่ตรงนี้น่าจะเป็นเมืองลิงอยู่หมู่บ้านตรงนี้ข้างหน้าครับ โอ้ตารถไป
Wah, ini yang nani. Ripo.
เยี่ยมตรงเดียว
Kieu pan ra. Kumaha tuh?
โอ้มันเอียงฝั่งนี้เลยครับอันตรายเอารถเกี่ยวลงก่อน
เริ่มแล้วรถเอ่อเรื่องนี้เหรอ
เดี๋ยวตั้งท่าก่อนนะ
พันเอาเรียนมดตู้จริงนี่
ต้องแสะดินเดี๋ยว
พุ่งไปแล้วพุ่งตั้งแต่นู่นมา
รองเท้าช้างก่อนครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยหมดแรงไปเฉยเลยรถ
ต้องรองเท้าช้างก่อนนะเพราะว่า ดินถมใหม่ครับอันตราย ยังหลวมๆอยู่เลย
ได้แล้ว
โอ้ ยุบครับยุบ กี่เพลาเนี่ยดูก่อนสิ กี่เพลา โอ้น่าจะเป็นเพลาเดียวนะ เพลาเดียวหรือสองเพลา น่าจะเป็นเพลาเดียวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอ้รุ่นใหญ่ครับ ช่วงล่าง เดี๋ยวไปดูที่บ้านอีก คลิปหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวตอนเอาลงครับ เครื่องยนต์ก็อะไร มิตซูหรือเปล่า เอาข้างล่างได้นะครับ เท้าช้างเรียบร้อย รองพื้นไม้เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้อง ย้ายรถเกี่ยวลงก่อนครับ เพื่อที่จะเอา เทเลอร์ออกไปข้างหน้านะ โอ้ ไทยเจริญการช่าง โอ้โหใหญ่ ปากเกี่ยวนี่สามเมตรขึ้นแล้วนี่ เห็นไหมนั่นไม่น่าเอียงนะ พอลงได้อยู่ครับ โอ้อันบักใหญ่เลย เอา เดี๋ยวเทเลอร์ขึ้นก่อนครับผม ตอนนี้รถเกี่ยวลงแล้วเบาขึ้น เบาขึ้นครับ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ เอา ถูกไหม โอ้ไปอยู่ครับไปอยู่ เอาเดี๋ยวเดินรถเกี่ยวมาขึ้นครับ
บอกให้ไปนู่นเลยเอียงไปอีก
เอา ทำความสะอาดก่อน <laughs> ลบรอยลบรอย โอ้ สันเตาะเนี่ยครับ เล็กกล้อง ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่แล้วนะนี่ นี่ครับ ที่ทำการพ่อใหญ่บ้านครับ หมู่ที่สาม ตำบลเมืองลิงนะพี่น้องบ้านหนองกรุงครับ อยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่เลยตรงนี้ โอเคครับเรียบแล้วเรียบแล้ว เดี๋ยวเราจะตามมาดูที่ บ้านเจ้าของรถเกี่ยวนะพี่น้องอันนี้เบิกมาใหม่นะ ซื้อมาใหม่ครับ แต่ว่าน่าจะเป็นมือสอง ปีเท่าไหร่ยังไม่ทราบนะนี่ยังไม่ได้ถามกันเลยครับ พอดีผมมาก่อนผมมารอที่บ้านเขาแล้วแต่ว่ารถยังมาไม่ถึงครับ รู้สึก <laughs> เอะใจนิดหนึ่งนะว่า มันผิดเวลานิดหนึ่งครับ ถึงไหนได้ ลิกกล้อง อ๋อเดินมาแล้วครับผม ไทยเจริญการช่าง โอ้ระดับตำนาน โอ้เสียงเทอร์โบไหม เดี๋ยวตามไปดูเขาเป็นเทเลอร์ครับ โอ้ใสเลยไหมน้อง เก็บสีมาเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามเลย แต่จริงๆตรงนี้มาได้ครับแต่ว่าที่เลี้ยวมันหักศอกนะแต่ไม่กล้าเสี่ยงครับ เอาท้ายขึ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวจะมีคนหนึ่งคอยช่วยดูครับ นี่ โอ้ ต้องใช้ประสบการณ์นะนี่ ในการขึ้นมันก็จะมีจุด อ่าจุดสังเกตนะครับจุดมอง ล้อแท็กนะ โอ้แบตไหลแบตไหล โอ้ เป็นการอย่างนี้เลยครับ ทีมงานรถเทรลเลอร์ของพี่วิวัฒน์ครับพี่น้องหรือว่าช่างไหนนะ อำเภอจอมพระครับนี่ รับขนย้ายรถเกี่ยว เขตพื้นที่ใกล้เคียงครับระแวกนี้อำเภอจอมพระ หรือว่าในจังหวัดสุรินทร์ครับ ติดต่อสอบถามได้ เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรอีกครับเดี๋ยวจะจะขอพี่แกไว้นะครับเผื่อท่านใดสนใจติดต่องานครับเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรไว้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมนะครับรายละเอียดที่บ้านว่ารถคันนี้ ความเป็นมายังไงครับซื้อมาเท่าไหร่รุ่นไหนอะไรยังไงนะพี่น้อง เดี๋ยวตามไปดูที่บ้านครับ อีกคลิปหนึ่งนู่นบ้านข้างหน้าครับ เข้าไปอีกประมาณ น่าจะ กิโลหนึ่งครับ เดี๋ยวต่อ รอตามดูที่บ้านนะพี่น้องคลิปตรงนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
แล้วแล้วเขาฮอดบ้านแล้วนี่